สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมแพนจากช่อง TheClip Car Review นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในงาน Motor Expo 2024 ครับ ที่ Impact Challenger นะ และในขณะนี้รถที่อยู่ข้างๆผมนี่นะครับ ก็คือ Deepal E07 ซึ่งรถคันนี้เนี่ย ถ้าจะให้ผมระบุว่ามันเป็นรถประเภทไหนนะครับ ผมบอกได้เลยว่าแม้แต่ตัวผมเองยังงงเลยนะครับ เพราะว่าดูข้างหน้าเนี่ยเขาคือรถสไตล์ Crossover นะ ดูข้างๆก็ยังเป็น Crossover แต่มีความเป็น Hatchback ยกสูงด้านท้ายอันนี้ยิ่งงงใหญ่เลย ไม่รู้ว่าเป็นรถในสไตล์ไหนนะครับ แต่ว่าน้องหมู Autolife Thailand เนี่ยให้คำจำกัดความไว้ว่าเป็นรถแบบ Crossover ลูกผสมกระบะ ทำไมต้องมีคำว่าลูกผสมกระบะ มันอยู่ที่ความอเนกประสงค์ทางด้านท้ายรถที่สามารถปรับได้ในหลากหลายรูปแบบมากนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องบอกกล่าวเรื่องราคาก่อนนะครับ Deepal E07 ที่มาเปิดตัวในไทยตอนนี้นะครับ จะมีด้วยกัน 2 สเปคนะครับ รุ่นแรกก็คือรุ่น Long Range RWD ก็คือเป็นรุ่นพิสัยไกลและขับเคลื่อนล้อหลัง 342 แรงม้านะครับ รุ่นนี้จะตั้งราคาไว้ที่ 1,599,000 บาท และคันที่อยู่ข้างๆผมนี้ครับ เป็นรุ่น Long Range AWD 598 แรงม้า ราคาอยู่ที่ 1,999,000 บาทนะครับ ต่างกัน 400,000 บาท ใน 400,000 บาทนี้คุณได้อะไรต่างกันบ้างอ่ะสรุปสั้นๆเลยก็คือภายนอกนะครับ เหมือนกัน อุปกรณ์ภายใน ก็เหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือพละกำลังครับ อย่างที่เรียนไปก่อนหน้านี้ว่า นี่คือตัวท็อป 598 แรงม้า ส่วนตัวขับเคลื่อนล้อหลังมี 342 แรงม้า แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นั้น 89.98 กิโลวัตต์ hour เท่ากัน แต่ส่วนที่ต่างกันเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงล่าง ในรุ่น RWD คุณจะได้ช่วงล่างสปริงเหล็กกับโช้คธรรมดานะครับ แต่ตัวท็อปนี้นะครับ เป็นช่วงล่างถุงลมที่สามารถปรับแข็งอ่อนได้ และยังสามารถปรับสูงต่ำได้อีกด้วย ตำแหน่งที่เราเซตไว้ตอนนี้นะครับ น่าจะเป็นตำแหน่งที่ปรับเอาไว้ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ ปกติเขาจะกดได้เตี้ยกว่านี้อีก แต่เขาน่าจะต้องการปรับเพื่อให้ดูว่าใต้ท้องรถมันสามารถยกได้สูงขนาดไหนนะครับ ในรุ่น Long Range RWD นะครับ ตำแหน่งช่วงล่างแบบมาตรฐานเนี่ย พื้นที่ใต้ท้องนะครับ จะมีความสูง 183 มิลลิเมตรนะ อันนี้ก็น่าจะสามารถยกเพิ่มได้อีกหน่อย คาดว่าความสูงใต้ท้องนั้นก็น่าจะใกล้เคียงพวกกระบะ 4 ประตูในบ้านเราส่วนใหญ่เพื่อความอเนกประสงค์ในการลุยนะครับผม มาพูดกันในเรื่องของขนาดตัวรถนิดนึงแล้วกันนะครับ ด้วยความที่เป็นรถที่เป็น crossover แบบลูกผสม จะถามว่า body มันจะใหญ่เท่ากระบะแท้ๆเลยไหม ก็คงไม่นะครับ ความยาวตัวถังของ Deepal E07 เนี่ยอยู่ที่ 5,045 มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างตัวถังอยู่ที่ 1,996 มิลลิเมตรนะครับผม ความสูงของตัวรถนะครับอยู่ที่ 1,695 มิลลิเมตรในตำแหน่ง standard นะครับ อย่างนี้ปรับช่วงล่างไว้สูงนี่ผมยืนข้างๆกันนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่ามันเตี้ยกว่าตัวผมหน่อยนึง เข้าห้างเข้าอะไรเนี่ยได้หมดเลยนะครับ แม้ว่าจะมี rack หลังคาตรงนี้แล้วก็ตามนะฮะ ห้างส่วนมากในไทยเดี๋ยวจะสูงกว่าตัวผมอยู่แล้วในเรื่องของเพดาน เพราะฉะนั้นนี้ไม่ต้องกลัวหลังคาครูดนะครับ ถ้ากลัวครูดในตัวท็อปคุณปรับช่วงล่างให้ต่ำลงได้นะครับ ส่วนเรื่องความยาวฐานล้อนะครับ ความยาวฐานล้อของเจ้า Deepal E07 นี้อยู่ที่ 3,120 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งความยาวแบบนี้ก็ เรียกได้ว่าสูสีกันใกล้เคียงกับรถกระบะเชิงพาณิชย์ส่วนใหญ่ในประเทศไทยนะครับ แต่คุณอาจจะมองว่าความยาวของตัวรถของเจ้า Deepal E07 นั้น มันไม่ได้เท่ากับพวกกระบะพวกนั้น เพราะว่าอย่างนี้ครับ ในจุดประสงค์การออกแบบนั้น Deepal E07 เนี่ย ไม่ใช่รถกระบะเน้นบรรทุกนะครับ มันเป็นรถ SUV ให้มองว่าเป็น SUV ที่มีลูกเล่นสามารถเปลี่ยนแปลงด้านท้ายของรถได้หลากหลายมากกว่า เพราะฉะนั้นในเรื่องของขนาดตัวรถเนี่ยจะใหญ่เกินไปไม่ได้ เพราะใหญ่เกินไปขับในเมืองก็ไม่คล่องนะครับ ก็ต้องเรียกได้ว่า balance กันระหว่างเรื่องของการใช้งานพื้นที่ แล้วก็เรื่องความคล่องตัวในการขับด้วย เพราะว่าความเป็นรถลูกผสมคุณต้องเอาหลาย ๆ อย่างนี้เอาไว้ด้วยกันนะครับผมจะเห็นได้ว่าแนวสันหลังคาของรถเนี่ยถ้าคุณเทียบกับรถปิกอัพ EV นะอย่างของริกดาราเนี่ยคุณจะมีความเป็นรถกระบะอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนของ Deepal E07 นั้นเนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกับพวกรถเก๋ง หรือรถ SUV ที่เป็นทรงคูเป้นะครับอย่าง BMW X6 นะหลังคาตรงนี้จะลาดเป็นชิ้นเดียวกันเลย แล้วก็ประตูเนี่ยถ้าดูทรง มันจะเป็นลักษณะประตูของรถแฮชแบ็กนะครับมากกว่าที่จะเป็นประตูของรถกระบะ 4 ประตู นะกระจกหน้าลาดเนี่ยมันมีความผสมหมดเลยมองบางส่วนคุณจะเห็นว่ามันเหมือนรถเก๋งมองบางส่วนเหมือนรถกระบะนะครับปนๆกันไป ทีนี้ในเรื่องของขนาดล้อและยางนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อตัวขับเคลื่อน4ล้อตัวท็อปหรือตัว RWD ขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยคุณได้ล้อขนาดเดียวกันล้อลายเดียวกันเลยนะครับยางที่ให้มานะครับก็เป็นยาง Michelin Pilot Sport 4 SUV นะครับไม่ว่าจะรุ่นย่อยไหนได้ยางแบบเดียวกันหมด อันนี้ใจนะเพราะว่า Pilot Sport SUV ก็รู้ๆกันอยู่ว่าราคาเวลาไปเปลี่ยนข้างนอกเนี่ยไม่ได้ถูกนะครับ อันนี้คือภายนอกคร่าวๆ มือจับประตูแบบฝังเรียบ อันนี้เป็นเรื่องปกติละสำหรับรถ EV ยุคนี้นะครับ ไปดูด้านท้ายกันดีกว่า เพราะว่าจุดเด่นของรถคันนี้ครับมันอยู่ที่ด้านท้ายรถครับผม ด้านท้ายแบบนี้ถ้าคุณมองแบบนี้นะ ถ่ายรูปไปเนี่ย ไม่ได้เหมือนรถสไตล์ SUV ไม่ได้เหมือนรถปิกอัพเลย แต่มันดูแล้วคล้ายๆกับ ถ้าคุณจำได้นะเมื่อก่อนเราจะมี Honda Insight นะครับ Honda ที่เป็นพวก Fuel Cell อะไรพวกนั้นเหมือนรถต้นแบบอะแต่ทีเนี้ยในความอเนกประสงค์ของด้านท้ายเนี่ยผมต้องให้น้องมาช่วยสาธิตให้ดูแล้วครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงได้หลายรูปแบบเหลือเกินนะครับอ่ะทีนี้ก่อนที่จะเปิดเนี่ยก็ดูก่อนว่าไฟท้ายเนี่ยจะเน้นแนวแบบนี้ครับ เป็นตัว O ล้อมรอบแบบนี้เลยนะฮะบรรยากาศและความรู้สึกก็คือเป็นรถ concept car เลยนะครับ ไม่ได้มีโลโก้อะไรบอกว่าเป็นตัวท็อปเลยครับ มีแค่ Deepal E07 แค่นั้นเลย ทีนี้ด้านท้ายสามารถทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมมีคนช่วยครับ อ่ะ นี่ครับคุณช่วยผมนะครับ แต่วันนี้ไม่ให้มันพูดนะครับ เพราะช่องผมเนี่ยไม่ต้องพูด อ่ะ ช่วยหน่อยครับน้อง ดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะฮะ อ่ะ อันนี้เป็นกระจกเปิดได้ โอ้ เปิดทั้งบานแบบนี้ นี่อาชาไม่เร็วไม่เร็ว แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะสไลด์นะครับ สไลด์ขึ้น ยกตัวขึ้นแล้วไปซ้อนกับหลังคาด้านบน ปุ่มตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอยู่ภายในจะเห็นได้นะครับ เข้าใจง่าย ปุ่มนี้สไลด์หลังคาเลื่อนไปข้างหน้า ปุ่มนี้สไลด์หลังคากลับ ปุ่มนี้สำหรับเปิดฝาท้ายครับ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งก็คือทำทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเลยนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองเปิดฝาท้ายให้ยาวไปเลยครับ กดทีเดียวแล้วปล่อย one touch นะฮะ นี่ เลื่อนไปเนียนๆทาดา นี่ มันก็จะได้ความรู้สึกอ่ะเป็นรถปิกอัพละ แต่ผมเรียกว่าเป็นรถเปิดท้ายได้ไหม เพราะว่าในความเป็นรถปิกอัพเนี่ยมันจะต้องสามารถใส่น้ำหนักด้านท้ายได้เยอะ แต่ในรถคันนี้พื้นที่ด้านท้ายเนี่ยดูแล้วไม่ได้ทำมาสำหรับบรรทุกน้ำหนักนะครับ พื้นที่ด้านท้ายเนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้ 300 กิโลกรัมนะ 300 กิโลกรัมก็คือเอาผมเนี่ยใส่ 2 คนเต็มที่ละนะ ก็มองว่าเป็นที่ที่คุณสามารถอาจจะเอาเก้าอี้เอาอะไรมาตั้งนะครับ เป็นปิกนิกนะ แล้วก็เปิด open air ทำงานท่ามกลางมวลหมู่ไม้และธรรมชาติอะไรแบบนั้นได้ ทีนี้อาจจะลองเปิดฝาท้ายดูนะครับ การเปิดฝาท้ายผมกดอีกปุ่มหนึ่งนี้เขาก็จะเปิดลงมาอย่างนุ่มนวลมีโช้คเบิ่มเลยนะครับ โช้คพระยี่ห้ออะไหล่ฉางอันชัดเจนนะฮะ มีแผ่นเพื่อความต่อเนื่องตรงนี้ นี่ เห็นไหมครับ แผ่นนี้ปกติพอเราเปิดฝาท้ายปุ๊บมันก็จะปิดลงมา พอปิดตรงนี้ปุ๊บก็จะได้พื้นในแนวเรียบแบบนี้นะฮะ ต่อเนื่องกัน ชิ้นนี้เนี่ยเปิดดูซิมีอะไร โอ้ ก็เป็นที่เอาไว้ใส่ของได้ แล้วก็ข้างในเนี่ยครับ น่าจะกันน้ำได้อยู่นะฮะ แล้วก็ชิ้นนี้โอ้โห มันดูเหมือนมันบางแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีความหนักนะผมยกขึ้นมาเนี่ยคือถ้าเอานิ้วโป้งงัดขึ้นมาเนี่ยเหนื่อยนิ้วนะ มันก็มีความแข็งแรงระดับหนึ่งอย่างน้อยชิ้นนี้ เอาน้ำหนักผมขึ้นไปยืนสบายแน่นอนนะครับแต่ผมไม่ยืนให้ดูแล้วกันเพราะว่าถ้าพังในงานเนี่ย หนีกลับบ้านนะ องค์ประกอบด้านทางด้านท้ายที่มีเห็นนะครับก็มีหูยึด มีหูยึดสีเงิน power outlet นะมีตรงนี้ให้มีด้านซ้ายนะครับแต่ว่ามีปลั๊ก3แบบ แล้วแต่คุณจะเลือกมาใส่นะฮะมันจะมีแบบที่เป็นหัว 12 โวลต์แล้วก็มีปลั๊กแบบ2ขาเหลี่ยมธรรมดาแล้วก็มีปลั๊ก1ขาตรงและ2ขาเอียงล่างไม่รู้เขาเรียกยังไงตามศัพท์เทคนิคนะ นี่ แล้วเปิดท้ายได้แบบนี้แค่นี้ทำได้แค่นี้เหรอครับน้อง โอ้กระจกหลังเปิดได้ไหม โอ้ เดี๋ยวดูครับกระจกหลังเปิดได้แต่ในการเปิดต้องพับเบาะออกก่อนนะครับ นี่แล้วก็สามารถเปิดตรงนี้ได้ครับ เทียมคันพอเปิดกระจกแล้วพับตรงนี้ลงมาได้เลย แบบนี้นะครับแต่ว่าขั้นตอนการเปิดแผ่นนี้อาจจะยุ่งยากหน่อยก็อย่างที่เห็นครับก็คือต้องพับเบาะลงก่อนพับเบาะลงเสร็จคุณต้องหาสวิตช์สำหรับเลื่อนกระจกบานนี้ลงซึ่งสวิตช์เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยตรงแถวเข่าซ้ายของคนนั่งเนี่ยตรงนี้สวิตช์ตรงคอนโซลกลางนะครับพอกดลงปั๊บนี่แล้วก็ดึงลงได้เลยครับก็กลายเป็น ที่นอนแบบยาวอันนี้นอนชมดาวชมจันทร์ได้นะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าฝนตกเมื่อไหร่ก็ปิดฝาท้ายครับแล้วก็ปิดหลังคาลงมา เอ๊ะ ยาวนะ สงสัยเงี้ยต้องนอนให้ดูแล้วล่ะ เอาละครับท่านผู้ชมที่เห็นเนี่ยผมไม่ได้ตายนะครับคือนอนให้ดูว่าพื้นที่ด้านท้ายเนี่ยมันยาวขนาดไหนความสูงของร่างกายผมก็คือประมาณ180เซนติเมตรนะฮะ เนี่ย ถ้าผมเอาเท้านี่ผมไม่เลยแนวกระบะท้ายไปนะครับหมายความว่ากระบะท้ายเนี่ยสามารถปิดได้ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยก็ได้ เผื่อผมเริ่มฝาท้ายปิดนะครับ กางเกงกูไม่ขาดใช่ป่ะโอเค
จะปิดทุกอย่างเลยพี่ต้องอันนี้
ไม่ปิดทุกอย่างปิดแค่ฝาท้ายนี่จะได้เขาจะถ่ายเห็นไง นี่ฝาท้ายปิดแล้วครับนี่นะแล้วผมเอาเท้าผมยันตรงนี้ไว้แล้วผมเข้าไปนอน สบายครับ โอ้ ขนาดนี้เอา The Undertaker มานอนยังได้เลยอ่ะคือ ผมนอนไปอย่างนี้นะ เหลือที่อีกเป็นฟุตอ่ะกว่าจะถึงเบาะหน้า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบนอนในรถนะโอ้โหตัวนี้ตอบโจทย์เลย เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องทำให้รถมันดูแบบมีความอเนกประสงค์ในที่ที่แบบเป็นจุดประสงค์ที่เราไม่คิดจะใช้ แต่พอมันทำได้ปุ๊บมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีกลายเป็นว่ารถคันนี้เป็นรถที่น่าพาไปเที่ยวด้วยนะ เห็นเหมือนก็แบบ EV Girl เขาจะจัดงานแฟนมีตเขาอะไรอย่างเงี้ยDeepal จะใจดีให้ผมยืมเจ้านี่ไปร่วมงานแฟนมีตน้องๆ EV Girl ได้ไหมครับเพราะว่าเขาจะต้องกางเต็นท์หรือนอนในรถกันด้วย ถ้าได้อย่างนั้นเนี่ยตัวนี้ดีเลยนะ เนี่ยแล้วถ้าเกิดสมมติฝนตกขึ้นมาคนอื่นก็ต้องเก็บเต็นท์กางเต็นท์เลยก็ไอ้นี่ไม่ต้องเลยพี่ก็กดปุ่ม close all ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม แต่มันน่าสนใจไงว่า ของบางอย่างที่เราไม่คิดว่าเฮ้ยของแบบนี้ทำไปทำไมวะทำไปแล้วไม่ได้ใช้แต่พอได้ใช้ปุ๊บสักพักมันติดนะ ว่าไหม เนี่ยเปิดอ่ะปล่อยฉันลง นี่ครับสำหรับความแข็งแรงของฝาท้ายนะครับผมนั่งให้ดูแล้วว่าไม่พัง ถ้าพังไม่ควรมาขายนะครับ <laughs> แต่เนี่ยก็ให้ดูว่าเป็นความอเนกประสงค์ที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบผจญภัยแต่อาจจะไม่ได้ต้องการรถกระบะแบบสไตล์ออฟโรดแบกเต็นท์แบกอะไรแบบนั้นคุณอาจจะอยากได้รถสักคันที่ปกติฉันก็ขับในเมืองนะครับขับไปทำงานตามปกติมีเรี่ยวแรงมีอัตราเร่งซิ่งได้แล้วก็มีลูกเล่นแบบนี้ก็น่าสนใจครับสำหรับราคาที่ปกติเงินจำนวนนี้ก็คือเงินที่คุณจะซื้อ Fortuner Camry หรือ Accord ประมาณนั้นนะฮะ ไปอันนี้ก็คือภายนอกกับ Utility ท้ายรถคร่าวๆเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อครับ เมื่อกี้เราเปิดโล่งไปแล้วครับตอนนี้เราจะปิดกลับนะครับ นี่แผ่นนี้น้ำหนักไม่ใช่น้อยๆนะ ปิดกลับเข้าไปปุ๊บ แบบนี้นะครับ ต่อมาเราก็เอากระจกขึ้นนะครับกดปุ่มตรงนี้ครับ นี่ปุ๊บ กระจกเขาเลื่อนปิดแล้ว แบบนี้เราก็เอาเบาะขึ้น นี่ เบาะเนี่ยมันจะเอนได้สุดแค่นี้นะครับแต่ว่าตำแหน่งที่ล็อกระหว่างกลางของมันเนี่ยมันสามารถล็อกประมาณนี้ ล็อกแบบนี้ก็ได้แต่ว่าใน position นี้ก็จะเป็น position ที่มัน ตั้งชันกว่าพวกกระบะดีเซลทั่วไปอีกนะครับผมก็แนะนำว่าเอาไว้ประมาณนี้กำลังสบายนะฮะ แล้วนอกจากนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ ดึงตรงนี้ออก มีช่องซ่อนของใต้เบาะ นี่ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับจริงๆนอกจากฝั่งนี้แล้วฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าสาธิตให้ดูก็ประมาณนี้พอ นี่ ว่าแล้วเดี๋ยวลองนั่งข้างหลังสักหน่อยดีกว่า ครับลองดูพื้นที่เบาะหลังกันหน่อยนะครับ นี่ด้วยความที่ฐานล้อยาว 3,120 มิลลิเมตรนะ โอ้โหสบายเหลือเฟือ เรียกได้ว่าถ้าคุณเอาเขาไปเทียบกับรถกระบะ chassis on frame นะที่มีขายอยู่ดาดื่นในตลาดประเทศไทยตอนนี้ ไม่มีคันไหนให้ความสบายเบาะหลังได้มากเท่านี้แน่นอน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเทียบกับรถเก๋งที่เป็นสไตล์ SUV legroom ที่เห็นที่คุณเห็นตอนนี้นะครับนี่คือผมปรับเบาะตัวนี้ไว้ในตำแหน่งที่ผมนั่งขับนะคุณดู ประตูเวลาเปิดเนี่ยใช้วิธีกดปุ่มนะครับกดปุ่มเปิดเอาเป็นประตูแบบเหมือนเป็น solenoid ไฟฟ้านะครับช่องแอร์มีให้แค่ตำแหน่งเดียวนะครับก็คือบริเวณเข่าตรงนี้แล้วก็น่าเสียดายนิดนึงก็คือช่อง USB หลังอ่ะ มีให้น้อยไปนิดนึงก็คือมีช่องเป็น Type C แค่ช่องเดียวนะครับจริงๆถ้ามี2ช่องได้ก็ดีนะ หลังคา Panoramic Roof นะครับเปิดโล่งตลอดนะครับแล้วก็มีม่านให้นะครับม่านจะเลื่อนจากข้างหน้ามาหลังนะฮะหรูหราใช้ได้แล้วก็พอเอนเบาะไปสุดเท่าที่มันทำได้นะคุณได้ตำแหน่งที่ สบายอ่ะ ความเอนของตัวเบาะนะครับให้นึกถึงองศาของเบาะของ Honda Civic FC นะเบาะจะเอนเยอะ แต่ว่าเรื่องความนุ่มของตัวเบาะนี่คือนุ่มจริงนะครับนุ่มแบบนั่งลงไปแล้วจะยู่ลงไปประมาณสัก2 เซนอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วจากนั้นค่อยเป็นแกนเบาะที่มันแข็งขึ้นนะครับนั่งได้สบายโอเคเลยนะครับด้านหลังนี้ให้ผ่านเลยสบายจริงๆไปเดี๋ยวไปลองดูข้างหน้ากัน ด้านหน้าเนี่ยมี Welcome Seat ให้นะครับพอตอนที่เราขึ้นรถเนี่ยเขาก็จะมีการเลื่อนเบาะให้พอเข้าไปนั่งปุ๊บเลื่อนเบาะกลับนะภายในนะครับถ้าคุณชินกับ Deepal S07 เนี่ยก็จะพบว่า E07 นี่ก็ภายในคล้ายๆกันนะครับคันนี้จะมี Head Up Display ให้นะครับผมแล้วก็จอกลางนั้นเป็นขนาด 15.6 นิ้วซึ่งตัวจอนั้นนะครับจะมีฟังก์ชันซ่อนเป็นเมนูลัดนะครับก็คือรูดจอลงแบบนี้ แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่นะครับนี่ แบบนี้สามารถปรับสว่างของหน้าจอได้นะครับ ปรับปิดม่านบังแดดหลังคาก็ได้ ลักษณะตรงนี้ก็จะคล้ายกับฟังก์ชันของตัว S07 กับ L07 นะครับเพียงแต่ว่า S07 กับ L07 นั้นคุณจะสามารถรูดจอจากด้านนี้ไปเพื่อเปิดฟังก์ชันบางตัวได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองปิดม่านหลังคาดูนะครับให้ดูว่ามันมีม่านจริงๆนี่ รูดทีเดียว ปิดได้เลยครับแบบนี้นะฮะ ม่านคันนี้จะแปลกคือปิดจากด้านหน้าไปนะครับ เนี่ยแล้วมันจะสามารถกำหนดได้คุณลากเส้นตรงนี้นะเส้นบนจอเนี่ยลากมาเท่าไหร่ ม่านมันก็จะปิดให้เท่านั้นนะครับคุณลากมาครึ่งหนึ่งมันก็จะปิดแค่ครึ่งหนึ่ง เปิดหมดก็แบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของจอนะฮะ นอกจากนี้ มาดูในจอกลางเนี่ยนะมันจะยังมีฟังก์ชันอื่นอีกนะครับตัวหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของค่าย Deepal เลยก็คือว่าถ้าเป็นตัวจอนี้นะครับคุณจะต้องสามารถปรับทิวซ้ายขวาได้หน้าจอนี้ตอนนี้เนี่ยหันมาทางผมนะครับถ้าผมต้องการให้มันหันตรง แบบนี้ก็ได้หรือถ้าเกิดอยากให้คนฝั่งนู้นนะครับสามารถจะ ดูจอได้หมุนแบบนี้ก็ได้ นี่ แบบนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะกดแบบทีละตึกแบบนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าเอาเร็วๆก็ Quick Function แบบนี้ นะครับตอนนี้ผมจะโชว์พวกกล้องพวกอะไรให้ดูเนี่ยผมก็จะหันจอไปทางนู้นเพื่อการสาธิตนะครับผมทีนี้ในเรื่องของกล้องเนี่ยรถคันนี้เนี่ยก็จะมีกล้องที่เป็นตัวบันทึกการขับขี่แบบนี้นะครับ นี่ อันนี้คือกล้องที่มันจะบันทึกไปในระหว่างที่เราวิ่งด้วยนะครับมี ครบมุมแบบนี้เลยนะฮะ ความชัดของกล้องอันนี้เท่ากับว่ากล้องตัวนี้ก็ใช้เป็นกล้องรอบคันด้วยนะครับ นี่ความชัดของกล้องเฮ้ยใช้ได้ คมใช้ได้แล้วสำหรับราคานี้นะครับ นี่เราก็มาที่ตัวกล้อง นี่ มีกล้องในรถด้วยเห็นผมกับช่างภาพเนี่ยนะครับแต่กล้องในรถเนี่ยจะไม่ได้ชัดแบบคมชัดขนาดนั้นแต่ว่าพอใช้ได้แหละอยากจะถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แบบนี้ อุปกรณ์ก็ประมาณนี้ไฮโซเรื่องการขับขี่ครับระบบการขับขี่อัจฉริยะเนี่ยเรื่องความปลอดภัยเนี่ยอุปกรณ์มีให้ครบนะครับ RCTA เตือนรถวิ่งตัดหลังนะครับ เตือนเมื่อเปลี่ยนเลนแบบนี้นะครับระบบ นี่เห็นไหมจะมีแอนิเมชันอธิบายเลยว่ากำลังเปิดฟังก์ชันอะไรอยู่นะครับ ปึ๊บ นี่ อย่างนี้นะครับป้องกันการออกนอกเลนก็ได้นะครับเบรกอัตโนมัติมีให้หมด Cruise Control Adaptive มีอยู่แล้วนะครับสำหรับรถระดับนี้ใช้ได้นะครับ เรื่องของความหรูหรามันได้ feel จากเรื่องวัสดุภายในกับสีสันเรื่องของเทคโนโลยีก็อยู่ในจอนี้ผมว่าก็ใช้ได้เหมือนกัน ของแบบนี้ถ้าเป็นสมัยผมวัยรุ่นนะแล้วบอกว่าวันหนึ่งจะมีคนทำรถที่เป็นเอกลักษณ์แบบโอ้โหโคตรผสมเลยระหว่าง SUV Crossover Hatchback กับกระบะรวมกันได้แบบนี้ แล้วมีแรงม้า 598 แรงม้า 0 ถึง 100 3.9 วินาที แล้วมาขายผมในราคาแบบ 2 ล้านน่ะถ้ามีใครย้อนกลับไปบอกผมตอนนั้นนะผมคงบอกว่ามึงบ้า มึงบ้าแน่นอนนะครับ ไปเดี๋ยว หมุนจอคืนนี่แบบนี้นี่ความสบายภายในใช้ได้นะ นอกจากนี้นะครับผมจะให้คุณตี้สาธิตการปรับภายในนะครับให้เป็นเบาะเตียงอ่ะ ไหนๆจะนอนแคมปิ้งแล้ว ทำให้ดูเลยนะครับเราจะมาใช้แรงงานช่อง Daydream Drive กันนะครับวันนี้ เอนเบาะลง แบบนี้เรามาจะต่อกันได้พอดี ก็คือการจะทำเบาะนอนได้แบบนี้ครับต้องทำตอนที่ปิดประตูนะครับเพราะว่าถ้าเปิดประตูปุ๊บเนี่ยมันจะคืนตำแหน่งเบาะคืนเดิมให้นะครับ คร่าวๆเนี่ยภายใน ลูกเล่นเขาเยอะเยอะจริงครับสำหรับเจ้า Deepal E07 คันนี้ ครับและนี่ก็คือ Deepal E07 นะครับรถลูกผสมมีหลายแบบหลายอัตลักษณ์ในตัวเองนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาไปใช้งานอย่างไรนะครับ ระบบไฟคันนี้ 800 โวลต์แล้วนะแบตเตอรี่ 89.98 กิโลวัตต์ hour นะครับผมแล้วก็มีแรงม้าให้เลือกตั้งแต่ 342 ไปจนถึงรุ่น 598 แรงม้า อุปกรณ์ออปชั่นมาเพียบเลย ราคานี้ 1,599,000 กับ 1,999,000 บาทนะครับ ตัวท็อปเนี่ยจะได้ช่วงล่างถุงลมด้วยนะ ในออปชั่นขนาดนี้ถามว่าราคานี้คุ้มไหม ผมบอกเลยว่าต้องขอลองขับก่อน แล้วก็ตัวนี้เป็นหนึ่งในรถที่ผมอยากเอาไปลองมากเลยนะครับ ว่าขับแล้วจะเป็นอย่างไร ราคานี้ถ้าช่วงล่างดีแล้วให้สเปคอย่างนี้ผมว่าคุ้มนะครับ ต้องลองดูครับ แต่เดี๋ยวก่อนจบเดี๋ยวเราพาไปดูรถคันอื่นในงาน Motor Expo สำหรับฉางอันนะครับ ก็จะมีบูธของ Deepal แล้วก็มีบูธของ Avatr ครับผม ตามผมมาเลยครับ ครับและในส่วนของโปรโมชั่นของรถรุ่นอื่นๆของ Deepal เนี่ยก็มาดูได้ที่บูธฉางอันนะครับ อย่างคันนี้นะ S07 นะรุ่น 258 แรงม้านะครับ ราคาปัจจุบันเนี่ยราคาทางการอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะครับ ถามว่า S07 มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับผม S07 และ S07L นะครับต่อที่1นะครับคือคุณรับโปรโมชั่นเดิมก็จะฟรีประกันภัยชั้น1นะครับพร้อมพรบนานสูงสุด 2 ปีนะครับตรงนี้ 60,000 บาทแล้วนะแล้วต่อที่ 2 ครับ ก็ได้ข้อเสนอ Motor Expo 2024 นะครับ อัตราดอกเบี้ย 0% เมื่อดาวน์ 25% และผ่อนชำระ 60 เดือนครับผม แล้วก็แถมฟรีครับ ฟิล์มติดรถยนต์ 3M Ceramic Absolute Series นะครับ ตรงนี้มูลค่า 10,000 บาท แล้วก็ยังมีโอกาสในการรับเงินคืนสูงสุด 34,000 บาท หลังส่งมอบรถนะครับ ภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2567 นะครับผมสำหรับรถซีดานอย่าง L07 ก็ไม่น้อยหน้านะครับ มีโปรโมชั่นในลักษณะเดียวกันนะครับผม ฟรีพรบนานสูงสุด 2 ปีมูลค่า 60,000 บาทนะครับ แล้วก็มีอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 0% เมื่อดาวน์ 25% หรือผ่อน 60 เดือนเหมือนกันนะครับผม แถมฟรีฟิล์ม 3M Ceramic Absolute Series เหมือนกันนะครับ แต่ว่ารับเงินคืนเนี่ย 10,000 บาท หลังส่งมอบรถภายใน 31 ธันวาคมนะครับผม เงื่อนไขต่างๆสำหรับ S07 กับ L07 เนี่ยนะครับผม คือคุณต้องจองในงานนะครับ ภายในวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับ แล้วก็ส่งมอบรถภายในวันที่ 31 ธันวาคมนะครับ รายละเอียดอื่นๆนั้นผมจะแปะไว้ให้ใน description ของคลิปนี้นะครับ ผมลองคลิกไปดูรายละเอียดได้ครับ แต่นอกจาก S07 กับ L07 แล้วนี่ ตัวเล็กนะครับ เจ้าตัวเล็ก Lumin เนี่ยก็มีโปรโมชั่นเหมือนกัน และนี่นะครับน้องง่วงฉางอัน Lumin นะครับ ราคาทางการอยู่ที่ 499,000 บาท ตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ ก็คือผ่อน 0% 48 เดือนนะครับ พร้อมรับเงินคืนสูงสุด 12,500 บาทครับ จริงๆ เนี่ยมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆ อีกเยอะนะครับ แต่ว่าเอาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ รายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับโปรโมชั่นตัวนี้เดี๋ยวผมจะหาลิงก์มาแปะไว้ให้ใน description ของคลิปครับผม และข้างๆพื้นที่ของบูธฉางอันกับรถ Deepal นะครับผมเดินมาทางซ้ายหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะมีนี่ครับอวตารนะครับอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันเลย ซึ่งหลายคนจะถามว่าเอาอวตารกับฉางอันกับ Deepal เกี่ยวข้องกันยังไง ฉางอันนี่ก็คือกลุ่มธุรกิจใหญ่นะครับ แล้วก็มีรถอย่างยี่ห้อ Deepal Deepal เนี่ยก็จะเป็นรถใน mass market ก็คือทำตลาดแข่งกับถ้าเป็นรถญี่ปุ่นก็เป็นโตโยต้านิสสันนะคิดง่ายๆอวตารเนี่ยเป็นยังไงก็ลองคิดดูว่า Lexus เป็นยังไงกับโตโยต้าอวตารก็คือสิ่งนั้นสำหรับ Deepal ประมาณนั้นเป็นแบรนด์ที่พรีเมียม upmarket ขึ้นมาหน่อย โดยรถที่นำมาโชว์เนี่ยครับก็เป็นรุ่นอวตาร11 นะครับ ตอนแรกผมก็อ่านอวตาร11อะแต่ไปถามเขาแล้วว่าจริงๆ อ่านให้ถูกอ่านว่ายังไง อ่านว่าอวตาร11 นะครับสำหรับราคาของอวตาร11 นะครับ รุ่นท็อปอย่างที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 2,299,000 บาทนะครับ แบตเตอรี่ลูกโตนะครับ พิสัยการวิ่ง NEDC ประมาณ 640-680 กิโลเมตรนะครับผมประตูเป็นแบบเปิดด้วยไฟฟ้านะ คันนี้ลองแวะมาดูนี่มีวิงหลังไฟฟ้าด้วยนะครับ ลองมาแวะดูกันได้นะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกมาแวะดูลองค้นดูในช่อง TheClip Car Review นะครับ ผมมีพาชมรอบคันในวันเปิดตัวไปแล้วนะครับสำหรับอวตาร11 นี้นะครับผม และนี่ก็คือบูธของอวตารนะครับ และ Deepal นะครับ อย่างบนเวทีเนี่ยจะเห็นนะครับ อย่าลืมแวะมาดูนะครับ Deepal E07 รถที่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเรียกว่ารถอะไรดี แต่เป็นรถที่น่าจะตอบโจทย์การใช้งานชีวิตของหลาย ๆ คนเลยครับ ถ้าคุณโอเคกับราคานะ แต่อย่าลืมลองขับก่อนนะครับ แล้วตัดสินใจอีกที อย่าเพิ่งรีบด่วน อย่าเพิ่งรีบฟันธงนะครับ รถคันหนึ่งจะราคาเท่าไหร่ก็ตาม คุณมีเวลาในการตัดสินใจก่อนซื้อเสมอครับผม วันนี้ผม Pan Paitoonpong และรายการ TheClip Car Review ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับผม สวัสดีครับ